โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับผมนะอ่ะก็ผมเอาบอกจริงนะผมไม่เคยแบบไอ้นี่เลยนะผมไม่เคยแบบเล่นโพล่าค่าหัวนะเออก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเล่นโพนะครับนะล่าค่าหัวนะครับผมนะอ่ะก็อันนี้เป็นแบบครั้งแรกนะที่ผมแบบเล่นล่าค่าหัวด้วยโพนะครับผมนะเออปกติผมไม่เคยเล่นอย่างนี้ไงนะครับก็เดี๋ยวนี้อาจจะแบบพิเศษหน่อยนึงนะครับนะเล่นโพล่าค่าหัวเลยนะท่านผู้ชมนะฮะเออก็ แบบเดี๋ยวมาลองดูนะครับผมนะเออแล้วทุกคนนะครับตอนนี้ผมมีนี่ละนะครับนะมี TikTok ละคือแบบ TikTok นานแล้วล่ะนะครับผมนะเออแต่ว่าแบบเผื่อบางคนยังไม่รู้คิดว่าแบบผมตัวปลอมเปล่าว่าเออ TikTok ปลอมว่าอ่า TikTok จริงนะครับนะก็ สามารถไปติดตามได้เนาะก็ TikTok ไม่ได้ทำอะไรเลยครับท่านผู้ชมไปตามงั้นแหละนะครับผมนะเออผมก็ลงคลิปขำๆของผมนะ TikTok ผมอ่านะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับมันจะเล่นโพล่าค่าหัวนะครับผมนะอ่าก็เดี๋ยวนี้จะเป็น สายฟ้าเหินเลยนะครับนะเล่นโพนะครับผมนะอาจจะแบบเปลี่ยนจากหนวดดำเป็นสายฟ้าบ้างอะไรบ้างนะครับผมนะอ่าก็เดี๋ยวคนในเซิร์ฟก็แบบมีกันอยู่เยอะเลยมาเดี๋ยวจัดไปนะครับวันนี้นะร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และมีแบบ วี ไอ พี Server นอกจากนี้ยังมีกด game pass กับผลปีศาจใน map Blox Fruits กับกดเพชรใน map All Star อีกด้วยนะครับนึกถึง Robux ต้อง Maru Shop นะครับร้านแบร์ช็อปร้านเอาใจชาว Blox Fruits มีกดผลปีศาจกับ game pass ราคาถูกนอกจากนี้ยังมีกดเพชร map All Star ด้วยนะครับนะรับฟาร์ม Blox Fruits ก็มีนะจ๊ะร้านวันโวช็อปมีบริการเติม Robux ไอ ดี Pass ราคาที่ถูกกว่าเดิมนะครับและมีกดผลกับ game pass map Blox Fruits ราคาสุดคุ้มด้วยนะนอกจากนี้ยังมีกดผลกับ game pass ใน map King Legacy อีกด้วยนะครับนะลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม โอ้ห้องโดฟาอย่างนี้ออกมาอย่างนี้ก็สามคนเลยเหรอเนี่ยโอเคสามคนเลยมา ไหน มีใครเปิดไหม เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าต้องมีคนเปิดสักคนหนึ่ง เอ้ยโอเคนี่มีเปิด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  <coughs> นี่เปิดเปิด เฮ้ยมารีในนี้เราขอนะ เฮ้ย skill ไม่มา skill ไม่มา อ๋อค้างค้างมามานี่ เฮ้ย skill โอ้โห ไม่ไรครับตาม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 มานี่มานี่ไม่ให้หนีไม่ให้หนี เฮ้ยเขานี่ว่ะเขาหนีแบบฉลาดว่ะท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้โหเลงโงขู่เลงโงขู่ เลงโงขู่ได้เลงโงขู่เหรอ เฮ้ยคนนี้ก็เซิงดีอ้าวเซิงดีก็เรียบร้อยสิครับแน่ก็มาลินผมค่าหัว สองล้านห้า <laughs> นะครับนะเออไม่รู้เอาไปทำอะไรนะครับจาก เออเกือบจะสี่ล้านแล้วอะนะครับตอนนั้นล่าแบบไอ้นี่มากเลยนะแต่ว่าแบบ ไป พี พี บ้างอะไรบ้างก็ตกมานะครับผมเออ เฮ้ยเจอสี่ล้านสี่ล้าน สี่ล้านคนนี้เอ้ยน่าสนสี่ล้านคนนี้น่าสนไงสู้เปล่า เฮ้ยสี่ล้าน สี่ล้านมาสู้หน่อยสี่ล้านมาสู้หน่อยเร็วเล่นผลโมจิด้วย อันนี้มานี่ สี่ล้านเอ้ยเอ้ยเขาโซออกว่ะเขาหลบเป็นเขาหลบเป็น สี่ล้านคนนี้เขาหลบเป็นครับ เอ้ยอันแน่อันแน่อันแน่ อันแน่จะรอบจะรวบเหรอจะรวบเหรอจะรวบใช่ไหมจะรวบจะรวบ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโปรวับเฮ้ยทุกคนผมเจอโปรวับเฮ้ย เฮีย อะไรเนี่ยชิบหายแล้วท่านผู้ชมมันสู้ไม่ได้มันเปิดโปรมาตีผม อะไรวะ อะไรอาวุธโปรมันไอ้นี่อยู่แล้ว เออเอ้ยโอ้ยโอ้ยดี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 โอ้ยเกือบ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  อ่าอาวุธปราบโพท่านผู้ชม เฮ้ยไม่ใช่อาวุธปราบโพดิอาวุธปราบปราบโปครับผมนะเออเรียกสลับไปแล้วนะครับผมตอนนี้แบบไอ้นี่มากเลย แม่งเล่นดีๆเล่นไม่เป็นเหรอวะต้องใช้โปรเนี่ยฮะมันออกเกมแล้วท่านผู้ชมอ่า ไอ น่าจะไอคนเล่นเลนโงคูเมื่อกี้ครับแม่งเปิดโปรมาใส่ผมท่านผู้ชมเออบ้ามาก แล้วสี่ล้านหนีเข้า safe zone ไปแล้วท่านผู้ชม โอ้ยคนนี้โอเคคนนี้น่าจะ no reward ครับโอเควันนี้ผมไม่เปิดนะ โอเคปะตอนนี้ไม่มีคนให้ตีแล้วเดี๋ยวไปเซิร์ฟต่อไปดีกว่าครับ ลงผิดฝั่งเผื่อไปลงฝั่ง pirate สองล้านห้าเอ้ยเออยี่สิบห้าล้านนะครับแล้วทีนี้ทุกคนเขารู้กันหมดเลยเดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งก่อน เดี๋ยวประชาชนจำเราได้ <laughs> เออเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนนะครับ เซิร์ฟนี้ยังไงเซิร์ฟนี้บวกกัน ยับเปล่าเซิร์ฟนี้บวกยับไหม ยังไงเนี่ยมารินไล่ล่าคนเหรอ เฮ้ยเราขอลัดได้เปล่าอยากลัดอ่ะเหลือปล่อยเขาหนึ่งหนึ่งดี ผมว่าอยากลัดว่ะ <laughs> เดี๋ยวปล่อยเขาหนึ่งหนึ่งดีกว่านะครับเออปล่อยเขาหนึ่งหนึ่งไปเราจะไม่ลัดนะ เล่นผลมังกรด้วยโอ้โห เอาละครับจังหวะนี้เรามาดูกันนะครับระหว่างผลมังกรนะครับกับเอ่อโจโจ้ครับผมนะเล่นดาบชูซุยครับผมนะเจอกับมังกรนะครับจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้ตอนนี้มังกรเล่นฟ้าไปแล้วครับไหนใครจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบยังไงครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้มังกรน่าจะเลือดเหลือน้อยกว่ามังกรก็พยายามขึ้นฟ้าครับมังกรจะเข้าไปล็อกแต่ก็ไม่ได้ครับเอาเอายังไงครับเอา ยังไงยังไงยังไงตอนนี้มังมังกรยิงไปก็ไม่โดนครับเจอมารินปาบอลมาแล้วก็เอ้าโดนครับโดนโดนอ้าวยังไงครับยังไงยังไง โดนไปอย่างนี้ อ้าวโดนดูดไปแล้วครับมังกรโดนดูดไปแล้วแล้วก็ล็อกต่อครับผมอ้าวอย่างนี้โดน combo ไหมเอ้า combo พลาดครับผม ตอนนี้ combo พลาดไปแล้วฮะยังไงครับ โอ้โหมังกรก็ยิงครับเอ้ยมังกรยิงแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหมังกรก็พลาดอีกแล้วครับท่านผู้ชมเออเสียดายกับเขามากเลยนะแม่ง เขาแบบพยายามจะ combo แต่ก็พลาดนะครับ <coughs> ตอนนี้ยังไงครับ เอาเอาโดนล็อกอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มังกรโดนล็อกครับอ้าวเรียบร้อยครับผมโอ้โหมังกรแตกครับจังหวะนี้มาเรียนชื่อโจโจ้เป็นฝ่ายชนะครับ เออโจทาโร่ครับผมนะไม่ให้เสียชื่อไงเอ้า โอ้โห เจ เอฟ ซี เฉยเลยท่านผู้ชมนะครับพิมพ์ไปแบบให้เขาเห็น Pirate King แป๊บเดียวโหไม่ได้เลยเขา เอฟ ซี ผมเลยคนนี้ โอ้โหเออก็ไม่คิดว่าจะเจอ เอฟ ซี นะครับนะเออก็ขอบคุณเขาด้วยนะครับนะที่แบบจำผมได้นะเล่นมารีนนะครับผมเออเผลอหลุดแบบ แค่นั้นแหละเผลอหลุด Pirate King ไปแป๊บเดียวนะครับเขารู้เลยว่าเป็นผมนะฮะเออ โอ้โหแบบไม่ได้เลยครับจริงๆถ่ายรูปหน่อยครับอ่าโอเคครับผมอ่าเดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อนก่อนไปนะครับอ่าโอเคโอเค คือแบบ โอ้โหพี่เผลอหลุด Pirate King ปุ๊บคือเขารู้เลยว่าเป็นผมนะฮะ เออ แบบโป๊ะโป๊ะเลยอ่ะโป๊ะเลยนะครับ โป๊ะเลยอ่ะเดี๋ยวไปเซิร์ฟต่อไปดีกว่าครับนะ อ้าวเซิร์ฟนี้โอเคโรงงานก็น่าจะเสร็จอยู่ครับจังหวะนี้ยังไงครับ มา เฮ้ยโอเคได้ปึ๊บเอ้า no reward เหรอ no reward อีกวะเนี่ย โอ้ no reward สองนะผู้ชม ไม่นะโอ้โหขอโทษครับผมเออไม่ได้ตั้งใจครับ เขา เวลน้อยครับผมนะฆ่าไปมันไม่ได้ค่าหัวเนาะ <laughs> เออต้องต้องขอโทษด้วยครับผมเออผมไม่รู้ไงว่าเขาเวลเท่าไหร่เนาะก็ฆ่าไปแล้ว <laughs> ขอโทษด้วย นะครับ ดึกๆเนี่ยไม่ค่อยเจอแบบเซิร์ฟเดือดๆนะท่านผู้ชมนะครับก็ถ้าแบบ เจอก็แบบอาจจะยากหน่อยนึงอ่ะเนาะนะครับผมเพราะว่าดึกๆจะแบบจะมีสายฟาร์มเยอะนะครับไม่ค่อยเจอแบบ เดือดๆเลยอ่ะเนาะ อ่าก็เดี๋ยวผมดูก่อนถ้าเกิดแบบ ไม่ไหวจริงผมอาจจะเล่น pirate นะผมนะแต่ว่านี่เล่น marine ไปก่อนนะครับนะแบบจะได้ค่าหัว marine ด้วยเพราะว่าแม่งแบบตกไปเยอะละนะครับกับ เวลาเอา marine ไปแจกคนใน clan เงี้ยบ้างแล้วก็แบบไปสู้กับพี่เจมบ้างอะไรบ้างนะผมนะโอ้โหตกไปเยอะเหมือนกันนะเฮ้ยสี่ล้านสี่ล้านเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาเฮ้ยสี่ล้านนี้สี่ล้านนี้ตีโรงงานครับสี่ล้านนี้ตีโรงงาน เฮ้ยเฮ้ยเขารู้ทันว่ะ เขารู้ทันเขารู้ทันนะผู้ชม เขารู้ทันเขารู้ทัน เฮ้ยมุมมันแคบมุมมันแคบเฮ้ยอ๋อมังกรมังกรโอเคมังกร นี่ไงมังกรเหรอมังกรมังกร เฮ้ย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 เขารู้ทันเขารู้ทัน เฮ้ย แม่เล่นเล่นกลฉลาดมากโอ้โอเคเล่นกลโคตรฉลาดท่านผู้ชม แหมเล่นกลฉลาดมากมังกรคนนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโรงงานจบเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้กัน ไม่เป็นไรเอาตรงนี้เลยก็ได้มา ดักเลยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเปิดล่างด้วย เอ้าท่านผู้ชมโอ้ตายละ เน็ตหลุดครับโอ้โหท่านผู้ชมคือแบบเซ็งมากครับมาแบบกว่าจะมาได้ผมนะเน็ต เน็ตก็แบบเน็ตก็หลุดนะครับแล้วก็เจออะไรอีกก็ไม่รู้ท่านผู้ชมเออนะครับก็คือแบบ นะกว่าจะมาโลกใหม่ได้ก็แบบมันผมงุนหงิดมากนะเซ็งมากเลยมันแบบคิดในใจเป็นหาเลยว่ากว่าจะวาร์ปมาได้ นะครับผมเออก็ตอนนี้มาเซิร์ฟเอ่อคนไทยด้วยมั้งเนี่ยนะครับผมมีห้าล้านนะครับ อ่าโอเคตอนนี้เจอใครเอาคนนี้สามสามแสนโอเคคนนี้ไม่เปิดนะ เพราะว่าค่าหัวเขาน้อยมากเขาน่าจะ no reward แหละนะครับ เอาที่แบบคนสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะครับผมเราไม่ไปเปิดเขาเนาะ โหเจอค่าหัวสิบล้านเข้าเซิร์ฟมาท่านผู้ชมสู้ดีไหมวะสิบล้านโอ้โหสิบล้านจุดเก้าครับผม สิบล้านเก้าแสนสู้ดีไหมวะ ผมลองคิดแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่าดูเชิงก่อนโอ้ขอ พี พี ได้ว่าสิบล้าน เขาบอกใครต้องการผลฟรีเขาเขาเขาจะต้อง พี พี อ่ะเขา เฮ้ยคนนี้หน้านี่อยู่คนนี้ดูหน้าเกงขามอยู่มาลองลองเชิงดูก่อนผมสองล้านห้าด้วยสู้เขาได้เปล่า มา มายังไงยังไง สู้เปล่า สู้เปล่าสู้เปล่ายังไงสู้เปล่า มาโก พี พี อ่ะโอเคจัดไป สิบล้านกับสองล้านห้า อ๋อโอเค เฮ้ยสิโอ้โหเปิดเปิดปิดฮาคิเป็นด้วยครับ สู้ยากอยู่สู้ยากอยู่เปิดปิดฮาคิเป็นด้วย โอเค โอ้เล่นคอมโบคาบูชาด้วยคนนี้โอ้โห ดีนะหลบทันนะไม่งั้นผมอาจตายเลยก็ได้นะ เขาเล่นอ๋อโอเคเขาเล่น combo ง่ายอย่างนี้ผมแบบไอ้นี่เลย มา <laughs> combo ง่ายอย่างนี้ผมน่าจะจับจับทางได้อยู่ โอ้โหเอ้ยเชียร์ละ โอ้โหท่านผู้ชมเล่น combo คาบูชาด้วย มาผมเล่นรออากาศละ มาเล่นรออากาศเลยจังหวะนี้ No Sky เอ้า มันเป็นไอ้นี่ โอ้โห มันเป็น step นี่คือแบบ No Sky อะไรครับเนี่ย No Sky เหรอ มันเป็น step ครับ นะ ถ้าไม่ได้สูงมากคือมันไม่น่าเกลียดนะ เล่นแบบ step บนอากาศอะไม่สูงมากคือไม่น่าเกลียดนะ ผมบอกเลย เขาอะไรของเขาเนี่ยห้าสิบล้าน No Sky ถามจริง สองล้านห้า เจอกับสิบล้าน โดนทีเดียวผมตายเลยนะ ถ้าเกิดเขา combo ได้เนี่ย เออ เขาล่อเขาล่อผมด้วย อุ้ย เออนี่ไง No Sky เหรอ เรียบร้อยครับสิบล้าน เออ เมื่อกี้ผมไม่ได้ขึ้นสูงอะไรมากมายเลยนะ อะไรเนี่ย โอเคเขาเอาโพมาเล่นกับผมจริงด้วยท่านผู้ชม มา เอาโพเล่นใช่ไหมได้เลยจัดไป มา โกด้วย โอเค มาจัดไป โอ้ยผมปิงโอ้ท่านผู้ชมผมปิง <laughs> ค้างเลยเมื่อกี้โอ้โหดีนะไอ้นี่ ดีนะยังหลุดออกมาได้ท่านผู้ชมโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ โหผมน่าจะตายแน่เลยว่ะ เชี่ยเอ้ย โอ้โหปิงด้วยท่านผู้ชม ผมว่านี่แน่เลยว่ะ เดี๋ยวผมต้องรอก่อน โอ้โห โหแม่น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 จริงแม่นจริง ถ้าไม่เล่นโอ้โหถ้าไม่เล่นอากาศนี่ผมน่าไอ้นี่แหละผมว่าโอ้โหผมตายแน่เลยว่ะ โอ้ผมตายว่ะท่านผู้ชม แม่ไอ้นี่มันน้อยไปครับผมโอ้โหไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขา จี จี ไปครับผมนะเออ <laughs> ก็ไอ้นี่ครับผมนะอ่ะโอเค นะครับ ถือว่าก็นั่นแหละนะครับผมเขาว่าถามว่าเขาก็เล่นใช้ได้ไหมเล่นใช้ได้ครับผมนะอ่า อ่าเล่นใช้ได้เล่นใช้ได้นะครับผมอ่า ถือว่าไม่นี่นะครับผมนะถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับก็เล่นโพก็นะครับผมนะ แต่เสียดายอย่างหนึ่งคือบัฟเขาเยอะกว่านะครับผมนะผมก็แบบเสียเปรียบนิดนึงนะครับนะแต่เขาก็ เกือบตายหลายช็อตอยู่นะ นะครับผมอ่า ก็เกือบตายหลายช็อตเลย นะครับผมนะแต่ว่าก็คือทำเต็มที่แล้วนะครับนะอ่าก็ไม่ว่าอะไรนะครับผมนะอ่ะ เขา พิมพ์บอกว่าผม smurf ผมนะแบบประมาณว่า แบบเคยแบบเล่น Pirate มาก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบมาเล่นสองล้านห้าประมาณเนี้ยนะครับผมนะคือเขาน่าจับได้แหละนะแต่ว่าผมก็เงียบๆไว้ก่อนดีกว่านะครับผมนะเออยังไม่แบบ บอกอะไรเยอะแยะนะครับผมอ่า แต่สิบล้านคนไม่คือแบบเขาเขาน่าจะแบบมีความรู้เกี่ยวกับศัพท์มากเลยนะเพราะไอ้ smurf อะนะครับผมนะที่ฝรั่งคนเมื่อกี้เขาพิมพ์ smurf เนี่ยมันแปลว่า ผู้เล่นเก่าที่แบบเคยแบบไอ้น่ะเคยแบบเก่งมาแล้วอะนะครับผมนะแบบเล่นเอ่ออย่างใดอย่างหนึ่งตันแล้วอะแล้วแบบสมัครรหัสไก่มาเล่นอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะเออแล้วก็โชว์ความเก่งอะไรก็ว่าไปเนาะก็ smurf อารมณ์มันจะออกประมาณนั้นครับท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคอันนี้เป็นสาระความรู้นะครับผมอ่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะสำหรับเล่น Pole ล่าค่าหัวผมนะอ่าอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเล่น Pole ไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับผมนะเล่น Pole ครั้งแรกเลยนะครับผมนะแต่จริงๆเนี่ย Pole ไม่จำเป็นต้องเล่นเก่งก็ก็โหดได้อะเอาจริงนะผมนะเป็นเอ่ออาวุธที่เกรียนมากใครโดนไปก็ตายได้เลยนะไม่ว่าจะแบบ เก่งแค่ไหนมาเจอ Pole combo one shot ก็เรียบร้อยนะครับผมนะอ่าอันนี้แต่ผมเล่นกับ Superhuman นะครับผมนะมันยังพอแก้ทางได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Sharkman นี่คือแบบโอ้โห ไม่อยากคิดสภาพเลยครับมันน่าเกลียดมาก combo นั้นนะครับนะอ่าก็มีประมาณนี้นะครับผมนะอ่าก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะถ้า ชอบใจไงนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมนะที่สำคัญนะอย่าลืมเลยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะอ่าก็เดี๋ยว เราจะมีคลิปใหม่อย่างนี้มาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายครับผม